สวัสดีค่ะ จะป่นปลาเด้อมื้อนี้พี่น้อง ป่นปลาค่อ ปลาค่อเราต้มมาเรียบร้อยค่ะ แล้วว่าจะใส่พริกแห้งไปมา เราต้มยำเลยต้องใส่พริกสดเนาะพี่น้อง ไปเลย ใส่หอม ใส่กระเทียม ใส่ขมิ้นจักหน่อย เพื่อดับคาวเนาะพี่น้อง ตำไปเลยค่ะ ตำจ้า ตำพริกให้แหลกก่อนเด้อพี่น้อง พริกแหลกแล้ว ใส่ตัวปลาลงไปพี่น้อง ตำต่อเลยค่ะ ต้มมะเขือกินกับมะเขือ แตง ผักมีพี่น้อง ผักบ่หลาย ตำเสร็จแล้วใส่น้ำซุปลงไปพี่น้อง น้ำต้มปลา ใส่ไปเลยค่ะ โคเร น้ำน้อยน้ำหลายแล้วแต่เฮามักเด้อพี่น้อง ใส่ไปเลยค่ะ ขาดไม่ได้ผงนัวค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาเล็กน้อย โคเรต่อ ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ โคเรอีกรอบค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะทุกคน ตักได้ค่ะ กับป่นปลาค่อ แซ่บๆ นำกันเด้อทุกคน วันนี้ผักเคียงก็มีต้มมะเขือ แตงกวา อร่อยๆ นะคะ ฝากคลิปไปเด้อทุกท่าน กับป่นปลาค่อ เสร็จแล้วแตงเป็นผักเคียงเนาะพี่น้อง ต้มปลาก็เรียบร้อยพี่น้อง ได้กินทั้งสองอย่างพี่น้อง ทั้งป่นทั้งต้ม ไปจะนะพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้แหละ บ้านกุยเฮ็ดแบบนี้เด้อทุกคน บ้านหนูทำอย่างนี้ค่ะ มากินนำกันเด้อทุกคน มะเขือกำลังต้มอยู่พี่น้อง ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ กับต้มยำปลาช่อน ป่นปลาช่อน กับแตง มื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ ฝากโฆษณาในเด้อทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปไปเรื่อยๆ ค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ